สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ผมพอกันที่เก่าพี่น้องกับสองสาวบ่ไล่ไกลถิ่นพี่น้อง มื้อนี้ กินข้าวพี่น้องแกงเขียดแกงเขียดแต่เช้าหัวกับ ตำ ตำสั่วตำมั่วพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงบาดนี้
เราก็ตักไปก่อนตักไป
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เพชรบ่ยาย
กินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง แกงเขียด
กินแกงเขียดตั้งแต่มื้อแม่เอาปลาไปไปเนื้อ กินกินจะท้องตลาดเรือ กินนั่นก็จื้อๆอยู่
มันมีของตลาดเรือ
ก็คือว่ามันมัน
ท้องตลาดเรือเด้อสุกลูกไม้
มื้อนี้ยายเฒ่ามากินข้าวน้ำพี่น้องเอ้ย
เบิดหันละก็ เบิดหันละก็
นะ
พี่จัง
มันมากินข้าวน้ำ
หนังหมู ก้อยหนังหมูก้อย พี่จัง
มืดอยู่เลย มืดบ่
บอกกินของเขา
มันเหลือเขากินมากินนั่น ขอกินจืน
ได้แมงช้อนขึ้นมามั้ง อยู่ใกล้ขัว ไปใส่น้ำมัน กิน ทุกข์ทุกกูทรมานกูคันกับกูคัน กูไม่ได้คันนำ เรียกไปขัวใหม่
เจ้าน่ะกินน้ำมันบ่ได้บ่ อืม
บ่ได้ ได้เบิดกูแนว
กินแล้วมันคันบ่
หากิน ยิ่งอยู่สิเฮ็ดได้จ้ะมันทรมานตัวเองเหรอวะ บ่หนักยิ่งยิ่งแง่แง่จับอีตาหน้าหนังหันแล้ว ทำได้เนี่ยมันได้หมดกินน่ะ กินแล้วมันถูกตัวเอง แต่บ่กินดีกว่า บ่กินบ่คันบ่ก็อืมยังเชื่อก็บ่คัน
เพิ่น เพิ่นกำลังเล่าเรื่องเพิ่นนั่น กินแบบว่าน้ำมันทอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย กินผัดกินทอดกินจืนบ่ได้เพราะว่า ผู้เฒ่าเนาะ กินแล้วคัน คันยิ่งๆแง่ๆคันแบบเป็นไปตามผิวหนังนะพี่น้องเอ้ย แบบแพ้น้ำมันว่าซั่นจ้ะ
ยังเชื่อก็
ดูเกียรติ
เด้เกียใจยายเฒ่าบ่กินบ่
โคมาตั้งแต่ไหน
กินมันหมดกูแนวกูน่ะ ไก่พันกูก็กิน กินกับกูเอง
ไก่พันธุ์ก็เป็นบ่ ไก่พันธุ์ก็เป็น
ไก่พันก็เป็น
อืม
แต่ไก่ยาดบ่เป็น
เออ มันบ่มันเด้อไก่ละบ่มัน
บ่เป็น หมู ไก่ เครื่องมันว่าซั่นซะ ทอดจืนๆก็บ่กิน
อืม
มากินตั้งแต่อันอันนี้เพิ่นก็ยังต่างหมดนะ
กินหยัง
กินอันไปจังอันเพิ่นว่าวัน มืออันมือนางมือนิ่งเพิ่นน่ะ ขนมน่ะ
ลงมาวาง
อ๋อ
ก็ของเขาทอดเนาะ
อืม
ก็ยังต่างโลดยังว่า คือจะว่าคันกินก็ถูกตัวเอง ยังถูกแล้วบ่กินดีกว่า พออยู่พอกินพอน่ะไปกินหยังน่ะก็แล้วไป เขากับขนมกูเขาเพิ่นเพิ่นทอด
เพิ่นกำลังเล่าเรื่อง
ทอดกินเจินกินกูก็กินกับขนมมักตะซื้อขนมมาสุดินมาว่าให้กิน กินหยังน่ะก็แล้วไปนะ บอกข้าว มันจะกินหลายปานใดบ่ถือสำกับปั้นนี่มันก็อิ่ม
อืม
กินข้าวน่ะ ไปเฮือนไปหาเพิ่นอันนั้นคณะน้องเพิ่นเป็น
เขาบอกว่าแซ่บแล้วแกงเขียด
อืมแซ่บอยู่มาแกงอันน่ะแกงสารแกงเต้าน่ะเพิ่นก็ใส่ไก่พันธุ์กูก็บ่กิน
อืม กินแล้วไม่ลำบาก
อืมกินลำบาก
กินแล้วทรมานเจ้าของ
นั่นแหละ กินน่ะกินได้
มัน มันคันไปอยู่คันไปถั่วเบิดบ่
มันก็คันบ่ทั่วลังเทื่อก็คันน้ำ
งี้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 ไต่ไปเรื่อยๆบ่
บาดมันสิคันมันก็เดือดเดือดเดือดขาโลด เกาเกาจนแดงแล้วลังเทื่อมันก็เป็นเส้นไป
บ่
เลือดบ่รู้สิจังบ่จัก
แพ้มาจัก
จักมันแพ้บ่รู้
แพ้น้ำมัน
จัก ถ้ากินยาอันนี้น่ะบ่ได้ว่านั่นบ่ไข้ มันบ่คันดุ ยาอันซื้ออัน ยาจีนเพิ่นน่ะ
ได้ยัง
อืมกองหาชิบน่ะ
อืม
ยาน้ำดำๆน่ะ ไข้แต่ว่ามันบ่คันดุ ตะกี้น้ำมือนี่น่ะยิกเกายิก
ทรมาน
เกาแล้วมันก็มันก็เป็นเส้นไปโลดน้ำมือนี่
ทรมาน
อืมน้ำมือน้ำตีนน่ะ
มันว่าแล้วคันครับ เป็นหยังทรมาน
อืม เอาไปมาก็จนแดงเบิดมือ กูก็เอาน้ำไปจกน้ำมากูก็เอาเกลือถูใส่พอมันวายก็วายไปลังเถื่อก็ได้ ลังถือน้ำท้องน้ำใส่มันเถื่อแบบมันจะคันมันก็คันเกาเป็นปื้นไปกูก็ไปจุ่มน้ำแล้วก็ เอาเกลือมาลูบใส่ พอวายไปแน่ จังว่ามันทรมานตัวเองเป็นน่ะ สิกินให้ทุกข์ตัวเองก็ทุกข์ นั่นคือเราบ่กินดีกว่า บ่กินบ่คันบ่เออก็คันเป็นบางบ่อนก็แค่แน่เอาบ่เกาดุปานใด มันกินแนวพิษมันก็ให้เอาแน่อยู่ด เจ้าเอาไปมาสิบ่อยากได้นอนพุ่นแหละ ยามยามเย็นยามกลางเว้นน่ะใครๆแน่ยามกินอากาศเย็นน่ะมันอยากเอาโลด
อืม เนี่ย มันเจ้ากินน่ะ กินอย่างอื่นก็บ่พิษกันหน่อยการกินน้ำมันน่ะกินไก่พันธุ์น่ะ
อืม
ปลากระซังกับพิษป่ะ
แล้วก็สั่งก็กินก็เรื่องเชื่อกับคัดนิดหน่อยก็แล้วไป
อืม
แล้วอื่นน่ะ พอกิน เนี่ยพอกินได้กูกินเนี่ยคือพอกินบ่ได้ก็บ่กิน
อืม
มันเสี่ยงตัวเองเด้มันถูกทรมานตัวเองกูจังว่า ก็ว่าลังเทื่อก็กินโลดกินโลด มันสิเป็นหยังบ่ได้ใช้หลายดอกน้อยหนึ่ง อืม ชูน่ะกินได้ว่ะกูก็กินได้ ทรมานน่ะทรมานกู ชูอยากก็ชูกินกูบ่อยากกูก็บ่กินว่ะ กินทรมานตัวเองเนาะ
อืม
บ่บ่ได้ทรมานนำ มันมันเจ็บมันปวดมันเพราะว่าเพราะว่ามันบ่เจ็บบ่ บ่เจ็บบ่ปวดบ่เจ็บบ่ปวดก็ทรมานตัวเองเกายังเสือกกับปิ้นโป้อยู่เนี่ยยังเสือกกระยุนไป หนังเหลือไป ใครเกาหลายใครหลายจ้ะ
เบิ่งเอาเด้อ
มันจะบ่ทรมานบ่ซะ
เราแพงเจ้าเลยนะ
มันจะบ่ทรมานบ่ซะ
เราแพงเจ้า
มึงว่า แนวเฮากินได้กินแนวเฮากินบ่ได้เฮาบ่กิน
เงินจากหาพัดของทอด
แล้วทอดกูก็บ่กิน กินข้าวต้มขนมก็เรื่องเตือมันเลือกูก็บ่กิน คันกูกินอันนี้มันเลือนน่ะ ห่อกาบมัสลีกินอยู่ ทีนี้มันเหลือน่ะ ข้าวขนมกูก็บ่กิน
เดี๋ยวจะเอาขนมให้สาธุมันมันเหลือแต่ของแนวแซ่บ คือเจ้าคิด
มาเขาเนอะบัดเงินบัดละมาบ่
สาธุให้มันเหลือแต่ของแซ่บๆแต่แม่
อืม
แล้วคนอยากกินก็ให้มันเหลือ
ยำแรงกินนม กินนมบ่ขาดได้มัน
ไป เดี๋ยวนะ
อันนี้ นิ้ว มือทางออกไปเลยมีแต่ปองนมมัน
อยู่สวนก็เต็ม สวนหมกแตงก็เต็มอยู่มีแต่ฟองนม
มากินเหมือน
อืม
เนาะ
นมอันนั้นนะ
นมมันยังรสเป็นซองตัวนี้
มันเปรี้ยว
มันเป็นสมนะ
จืดๆกับ นมง่วงอะ
มันเจอกินบ่ได้เหรอ
กินนั่นแหละ
คนบำรุงลูกคนหลาน
เขาเคยกินอีก กิน
มีกันแล้วหรือเปล่า
มาถึงมาถึงที่แห้งเจ๊กแล้ว
คนน้อยๆก็บำรุงลูกให้มันใหญ่
มาแต่กี้แห้งเจ๊กแล้ว หมูกินแนวกินจังได้ถึงมันก็ไปกินซื้อมีมากิน
เขาเขา กินไปกินมันเขาเขาให้นะ
อืม กินไปกินมาอิ่มแหละ
อิ่มแล้วยาย
อิ่มแล้ว
อืม
อิ่มไว้แท้
อิ่มมันก็ยาแล้ว ทำงานแล้วไปกินไรเขาแล้ว คันแนวอยากกินได้แนวบ่อยากก็บ่กิน
กลับมาพี่น้อง
นั่นคือเพิ่นก็ละซอยปลา เพิ่นได้ขึ้นมาละซอยปลาเขาก็บ่กินเขาก็กินตกหัวหน่อยละ กินได้บ่ได้คือแนวนี้เด้อเขาคำนึง ก็อิ่มแล้วเด้
เจ้าน่ะมากินต้มกินปิ้งบ่
เฮ้ย
เจ้า
อืมพี่เขาก็บ่คิดอยาก
อืม
เป็นต้มบ่เป็นแกงบ่เขากิน สดหนังสดในกิน หาดอกแค่เสือเพิ่นก็มีบ่
เงินเราไปเบิดบ่
เสือมันก็บ่ไปเบิด
กินข้าวแล้ว จมเรื่องคัน
จ้ะ เป็นเรื่องของกระป๋อง
กินมันบ่ได้คันว่าซั่น
แล้วเราห้องบอกเลย
ถ้าเบิ่งว่าได้สิได้จากตัวนกกระป๋อง
ขยางมาตนา
แน่ เพิ่นแบบว่าผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เรื่องเป็นเรื่องธรรมดา ของเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่บ่มักหยังเพิ่นก็บ่กิน คันกินมัน คันกินมันกินทอดกินจืน ไก่พันธุ์ ก็สิคันไปนำตามผิวหนัง
น่ะน่ะป้าน่ะให้อันพ่อช่วยไปนำพูดพูด เสนามาแต่พูด
ก็สิคันไปตามผิวหนังอะคันแบบทรมานพี่น้องคันแบบเกาจนเลือดเลือดออกเวลาเป็นเป็นคัน
เขาเห็น
ต้องจะไปนำได้ไดของเขาไปหากินดังไผ่ทาในไอ้มี่
นี่แหละเป็นแบบ โรคของผู้เฒ่าพี่น้อง
ดังไผ่ทาเขาแน่เขาสิเผานกของเขาสิเผากระป๋อมบอก
เป็นเป็นเป็น ยายเฒ่านะเป็นเป็นแม่ของ ของแม่สาวบัวไลเป็นยาย
ป้า ป้า ป้าอยู่ลุ่มพูด
แน่
เสียงลูกชายมา
แน่ ป้าพูด
มาได้ลูกกินข้าว
ป้าก็ได้
มาแม่แบกไว้ให้อยู่ แบกไว้เพิ่น ได้ยังก่อนไปหายังก่อน แข่นแกงเขียดเพิ่นกิน
ป้าเฮาว่า
ถามว่ากินข้าวกันยังกินแกงเขียดแต่เช้าเพิ่นก็เพิ่นก็มากินนำ เพิ่นก็เลยมากิน คันแนวอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยมักพี่น้อง
โอ้ยบ่มีแนวเคี้ยวเลยแหละชูเอ้ย
ปิ้งปลาเพิ่นก็บ่ค่อยมักเพิ่นมักกิน
ไม่ว่าอย่ารอไปเบิร์ดบ่จัก
ต้ม กินต้มกินแกงพอได้สดน้ำพี่น้อง ล้างมือล้างมือ พอได้สดน้ำเพิ่นเนาะ
จ้าเครื่องกิน
เช็ดเช็ดมือเช็ดมืออ้าโธ่
มันก็ใส่เสียงลง
อันนั้น นั่นเช็ดหมองเช็ดมือนะลูก ชิดเชื้ออะไรสิแคว
บ่มีบ่มีเครื่องกินเลยแหละชู
เดี๋ยวไปเบิร์ด
เอาไปหมดแหละ มีแต่ขี้คูนอยู่นี่
เงิน
กูบ่มี
เคี่ยวหมากแล้วก็หาอันไปหา ไปหาอัน ข้าวหมากเออเคี่ยวเคี่ยวหมากแล้วพอไปหากินข้าวแล้วไป พอตำนั้น ไปหาเคี่ยวหมากโอ้
บ่มีหยัง
เคี่ยวหมากแล้วพะนะว่าตำหน้าตำหลังพี่น้องเอ้ย มาแต่ใช้ก่อน
แพ้
ตึกแห่ อยู่ใส่
เนี่ย ได้อยู่
อู้ขาอะไรวะ
เอาลงค่ะ
หาทึกแม่บ่ปลาอยู่นา
ไปไปตัว แป๊บ
แหลมนี่จ้ะ
ได้สี่
เอาแบ่งเขา
แบกให้มันจะโต
เออ
ให้แบกให้
เอา
ใส่สปาม
บ้ายัง
เอาลูก แข่งแข่งเขาก็ไปขอเลย
ตึกอยู่ใส่ พายพวก
ทำอะไร
คือพาไปแสวง งาม
หยัง
ไปหาคือพายหมู่
นะ นะน้องคือดมน่ะ
เออ
สบายดีป่าลุงเลยไหมแม่สิจบคลิปแล้วนี่
พายก็เองของบ่ตึกไปหาตึกพายหมู่โอ้ยแก
พามาแต่หิวข้าวพี่น้องเอ้ย มาแต่ตึกแห่
ตึกของตึกพายหมู่
โอเคพี่น้องคลิปนี้สาวอะไรขอจบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี